ไม่ได้เป็นเรื่องเกินความคาดหมายไปสักเท่าใดนักสำหรับผลการโหวตนายกรัฐมนตรีที่มีสวเพียง 13 เสียงที่โหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะหากไล่ดูไทม์ไลน์การขยับเขยื้อนขององคาพยพต่างๆที่ดูเข้มข้นเป็นอย่างมากในช่วงก่อนการโหวตวันที่ 13 กรกฎาคมไม่ว่าจะเป็นการชี้มูลความผิดเรื่องคุณสมบัติของนายพิธาเรื่องหุ้นไอทีวีส่งด่วนไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้ยังมีกรณีไปยื่นคำร้องเรื่องแก้ไขมาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ซึ่งขั้นตอนล่าสุดไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วเช่นกันทะแม่งทะแม่งตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันโหวตเสียงที่ดีไว้หายอื้อที่สัญญาว่าจะโหวตก็แทงสวน หรืองดออกเสียงหนักสุดก็หายตัวไปดื้อๆตอกย้ำจากข้อมูลของชัยธวัฒน์ตุลาธนที่บอกว่าเกิดปรากฏการณ์คืนหมาหอนขึ้นกับสว มีทั้งการโทรศัพท์หารายตัวกดดันถึงขั้นสั่งให้ป่วยให้ไม่ต้องมาลงคะแนนโดยเป็นฝีมือของกลุ่มอำนาจเก่าซึ่งกลุ่มอำนาจเก่าเหล่านี้เป็นใครก็สุดจะชี้ชัดแต่หากฟังคำอภิปรายทั้งจากสสอย่างชาดาไทยเศรษฐ์หรือบรรดาสวที่ดาหน้าพูดในสภาก็คงพอเดาออกได้ว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลังซึ่งแน่นอนว่าการกระทำดังกล่าวก็ก่อให้เกิดเสียงสะท้อนมากมายที่เกิดขึ้นจากประชาชนไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามว่าจะให้ไปเลือกตั้งมาทำไมหากต้องมาให้สวเห็นชอบและถามว่าทำไม 250 สวถึงมีอำนาจมากกว่าประชาชน รวมทั้งการแสดงออกผ่านโลกโซเชียลที่ประเดิมเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธุรกิจสว และมีแนวโน้มจะไปถึงธุรกิจขององคาพยพต่างๆที่ร่วมด้วยช่วยกัน ที่พอเข้าใจได้ว่าเมื่อความหวังที่มีถูกบดขยี้ลงไปมันก็กลายเป็นการแสดงออกซึ่งความแค้น ไหนๆเมื่อไม่รอดแล้วก็ขอมอดไหม้ไปด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วด้วยต้นทุนที่มากกว่าคนอื่นบรรดาสวก็คงไม่เดือดร้อนเท่าไหร่และไหนๆก็อ้างตัวว่ามีที่มาจากประชาชนเหมือนกัน แค่แสดงออกเล็กๆน้อยๆก็คงไม่เป็นไรรับฟังกันได้ และต้องย้ำว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นยังมีราคาที่ต้องจ่ายอีกมากมายมหาศาล รอดูกันไปเรื่อยๆก็แล้วกัน